ครับกลับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาวัดปู่72นะครับ มาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่เพิ่น ส่วนตัวทั้งล่างเพิ่นล่วงให้กลุ่มให้จักโตเรียจักโตครับส่วนทั้งบนคือกันครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมาเบิ่งมาชมกันนะครับตามพงพะรวยเบิ่งครับว่าปู่72เราสิ เน้นหนักตัวใดครับ
การค่ะ
กราบนมัสการครับ
ค่ะพาแฟนคลับทางช่องมาตาม เอาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะปู
ได้คือเก่าละเพิ่มแน่ได้นี่ละสูตร
มีเพิ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ
ก็หลักการมันก็ตัวเก่าละนี่2 7แต่ว่า1 7เขาเพิ่มมาตัวเดียวนี่คือ1 7นี่ อันนี้มันก็อยู่นี่บนล่างเชื่อไว้ล่างเสียนี่ตารางนี่
โอ้ปู สองเกตดึงว่าไว้ล้างน้ำ
แม่น คือมันนี่เด้ทางเดินมันล่างนี่เขาเลยดึงตัวนี้ตาทางนะมันล่าง
อืม ทางเดินล่างนี่ระหว่าง7กับ8ปูมั่นใจว่าตัวใดมาหลายกว่าค่ะ
7
คิดว่าเป็น7
แม่นถ้า8น่าจะขึ้นบนนี่8นะ
อืม
7กับ8จะเป็นตัวเด่นเล่นเลขสองตัวนะ
เก้านี่บ่เด่นแม่นบ่ค่ะบ่เด่นเท่า8บ่ค่ะ
จุดมันเนี่ยคือจุดเด่นเด้ จุดหมองมันเคยมานี่คือเก่า ตาวามันผัน8มันซ้นกัน
อืม
ข้างบนนะ
ปูก็ได้ว่าบนน่าสิเป็น8
มักซื่อๆแหละ
โอ้มัก ความมัก
<laughs>
มีเลขฝันเพิ่มเติมปูฝันว่างไหนค่ะคือได้ว่าเป็น117
อันเห็นประกาศมันก็เป็นตัวนี้แล้วนี่
หืม
มันบอก1 1 7ก็ออก171ถ้ามาบนได้เนี่ย
ถามมาบน
แม่นครับ8338
อ๋อ
37 38นี่ มันจะมานำกันทั้ง17
หนึ่ง
18 27 28 37 38บ่เห็นบ่
171 171
คือเอาหน่อยแท้บ่หลาย
มันสมๆเลยเด็กกูเลยบ่กล้าเอามาหลาย
นั่นไปเบื้องต้นเบิ่งกระถาง
ตัวนี้มันต้องสุก
หาต่อยเบิ่งเอา
ไปกูย่างไปไหม
ชิมเบิ่ง
ซิมเบิ่งตัว
171ติ
มีคือเก่าละถ้าเพิ่มเนี่ยคือเลขฟันเลขฟันมันก็คือเลขคำนวณมันก็1 2 3มาใส่7 8 9เป็นบนล่างนะเขาก็เลยเอาเลขฟันมาใส่น้ำเหลือตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ อืมเพิ่มตัวหนึงก็เป็น17เลยความฝัน
คือว่า แม่น อันนี้ก็37 38มันก็มีแล้วนี่ครับลงไปน้องยังครับ อันนี้ก็57 58ก็มีแล้วนี่
ค่ะ
มันเป็นบนล่างเป็นไดนะ
อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยคือล่างนี่เน้น7ก็ได้นะ
ให้เน้นไปที่7
ตัวมัก แม่น
ก็จะเป็น57กับ27
แม่นพอละเอานี่ตัวนี้นี่1 7
เน้น17เลย
1 7 2 7แล้วก็3 7นี่คือ3คู่นี่1 7 2 7 3 7พอ7 มันสีเด่นก็8
อืม ค่ะ57นี่ตัวรองมันบ่ค่ะนี่ติด7
มันก็เป็นไปได้ แต่ส่วนมากมันบ่ค่อยออก การนี้เลขฝันมันเคยเป็นนะ17 1771
คันฟันเห็นประกาศนี่สิเป็น71โหลด17โหลด
มันเคยออก บนออก171นั่นเทียก็ออก117 แต่ว่าล่างมันเป็น38
ค่ะ
38 37ไปศาสนาเราใกล้ๆกันนี่ละ มันจะมาทั้งบนทั้งล่างนี่แต่ฝันเห็นทั้ง ถ้าบ่มาสุดใดนี่สองชุดนี่ถ้าบ่มาชุดนี้คือออกชุดนี้
คันบ่ออก37กับ38สิเป็น17กับ 27ทันที
แมน แมน
อ๋อ
มีแค่นี้ละเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็บ่หลายหรอก
ค่ะปู่ก็ยังย้ำเป็นตัวเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะเนาะ ค่ะสูตรนะคะสูตร1สูตร2สูตร3ของปูนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่อยากได้เลขตารางนะคะก็แคปหน้าจอไว้ประกบคู่กันเองได้นะคะเนาะ
ถ้ามันขึ้นบนนี่จะเป็น117หรือ171เลย
171
แม่นถ้าขึ้นบนได้เนี่ยถ้ารุดส่วนนี้รุดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเลขของฝันเอาเนี่ย
คันสูตร 1หลุด
แม่น ถ้าตัวนี้ขึ้นบนเนี่ยถ้าเป็นล่างก็เป็น2ตัวละ17กับ27ถ้ามันขึ้นบนจะเป็น3ตัวทันที117
117ภาษากับ 717เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าสูตร1กับสูตร3เฮานี่บ่เคยหลุดมันปู
มันบ่หลุด
ยังบ่ทันละหลุดเด้ล่ะ
แม่นมันหลุด
มันมาทุกงวดอะงวดละตัว
คือตัวที่นี่ก็บ่หลุด1 2 3นี่ก็บ่หลุดจักเที่ย ตัวที่มาใส่นี่ถ้าตัวนี้มันไปบนล่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาประกอบมันก็สินี่ล่ะ7 8 9มาประกอบใส่1 2 3
ค่ะ
มีแค่นี้ล่ะเลขพยายามจับเอา ถ้าบ่มากก็จับเอาถ้ามีตัวใส่ก็จับบนก็นิ่น8กับ9ล่างก็7กับ8ไปซะตามสูตร
ก็คือว่าเลขบนนี้เฮาตัดเลนได้แม่นบ่ปู่
เรียนได้
ตัด29 58 28 27นี่แม่นบ่ค่ะคันแม่นว่าซื้อ2ตัว
แมน แมนประมาณนั้นแหละ
ชุด2 ตัว
ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ แต่ว่า58นี่ก็ติดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า8ชนเนาะ
แมน
ก็เลยติดบนติดล่าง
58 57นี่
58 57 ชน
เด่นอยู่ที่มันเคยออก
ค่ะ
เราพญเพชร
แม่นบ่
พญเพชร21
21
นั่น
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะปูก็มีเพิ่มเติมแค่เลขความฝันนะคะ3ตัวนะคะ117นะคะ
ถ้าไปงานไปงาน
ค่ะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
หลวงพ่อเมื่อวานนี่
ค่ะ
มรณภาพพศนี่482นี่82 28ใช่ไหม482อายุ
พ่อสอเพิ่นที่เพิ่นว่าภาพ
แม่นอายุมันสิ83ไหม แม่น
482อายุ83
แม่นก็พศ82มันก็มาปีนี้มันก็83ปีนี่บอก
โอ้ค่ะเอาพี่น้องตรงกันกับเลขสูตรเนาะค่ะเนาะ
เป็นว่าอะไร
ลองไปเป็นแนวทางเบิ่ง
นี่ประมาณ 82 28
ค่ะ
ถ้าอายุคนนี่83
โอ้อายุ83ปีพศ 428
แม่น ก็ไล่เบิ่งตัว 482 แม่นตรงว่าปีนี้มัน65มันก็จะเป็น83
482 83 อายุ 83 พ.ศ. 482เนาะพี่น้องเนาะ ว่าปูไปนะคะ งานนะคะ ปูเพิ่นมรณภาพมานะคะ ลองไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไปมหันไปสุดถอนว่า
ค่ะ
เจ้าซื้อดินนะ เป็นงู งูอยู่ทั้งปลายไผ่งูสาคาบ คาบหนู
อืม ไปมาเมืองเนินบ่ค่ะ
ตี แม่ไปตีกับอาจารย์นะอาจารย์เพิ่นก็
ค่ะ
นั่นพระกรรมสุดถอนนี่ ว่าหนูเป็นหนึ่งงูเป็นเจ็ด <laughs> ตีใส่เจ็ดหนึ่ง
โอ้ปูได้ตีใส่71เลย อ๋อพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นแนวทางนะคะ บนนะคะ ก็ยังเป็น 729 728 059 327นะคะ ปูกับวงเน้นที่729นะคะ ล่างก็มี37 38นะคะ ที่ปูวงเน้นนะคะ ตัวร่องก็เป็น 57 58 17 27นะคะ
บ่ทันได้สุก ติ
ละ
อันนี้เราบ่เปรี้ยว
สุกสุกเขียวเด้
ตัว
แมน
จ้ะ
มันมีหมักไฟ
ก็เลขความฝันนะคะเนาะ117นะคะพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบนะคะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ
บ่เอามา
ตัวเลขทุกตัวนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะถ้ามักถ้าชอบจังตามนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเลขปู่72เราก็ฟันเน้นๆมาแล้วครับ ครับนี่จักโตพี่น้องก็ประกาศจบเลยนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางครับ พงผู้รวยได้มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งชมกัน ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคนเด้อปีใหม่สงกรานต์เข้ามาแล้ว ให้ร่ำๆรวยๆ ตัวหน้าตัวตัวตัวหน้าตัวตาให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง ผู้ละหลายหลายใบเด้อ ถึงรางวัลใหญ่ๆครับพี่น้อง ให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคน ปีใหม่สงกรานต์ขอเฮงๆรวยๆ ตัวหน้าตัวตาครับพงผู้รวยก็ดีใจนำ พี่น้องขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภ เรื่องส่วนตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีเข้ามีผิดเป็นของธรรมดานะครับแล้วแต่อาจารย์เพิ่นให้มา ถูกผิดคือสิบ่ว่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมนะครับเบิ่งทุกคลิป ให้เบิ่งทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ความเข้าใจมันสิได้เกิดขึ้นมันจะบ่แจ้งบ่สำเร็จก็เฮาก็สิได้ยิน เพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งช่องพงพารวยครับ เข้ามากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ เข้ามาเบิ่งให้ ทางช่องผมก็ แอดก็สิได้มีกำลังใจสู่หาคลิป ฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับมื้อต่อไป แม่นงวดนี้มีโชคหรือว่าบ่มีโชคก็เข้ามาติดตามมาเบิ่งนำกันครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับพงพารวยก็ดีใจภูมิใจที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมครับ แต่ละคลิปแต่ละนั่นก็เขามาติดตาม เขามาเป็น FC หรือว่าผู้ใดอยากไปมีกลุ่มนะครับกลุ่มไลน์ VIP ครับ เบอร์โทรพงพารวยสิลงไว้ให้ โทรเข้ามาในกลุ่ม ในไลน์ ผมก็สิไลน์ก็สิ เพิ่มขึ้น หน้าจอนะครับเข้ามาเป็น FC เรามาเป็นยุทธมาเป็น ช่อง VIP ครับประธานโทษ มาเป็น VIP เข้ามาติดตามผมก็จะได้ส่งเลขส่งเบอร์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอยู่ในคลิปนะครับเด้อ นะคลิปแต่ละคลิปมันคลิปนี้บ่ได้ลงหรือว่าคลิปหน้าลงก็ไล่เบิ่งเบอร์ครับ โทรเข้ามาเบอร์นั้นแหละครับพอ ไล่ก็สิเพิ่มขึ้นเป็น VIP ผมก็จะได้ส่งให้ ตัวเลขตัวเบอร์นะครับใกล้โค้งสุดท้าย ส่วนคลิปผมก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ค่อยได้ลงคลิปไปบ่ได้แชร์ไปใน ไลน์กลุ่ม บางครั้งก็ได้แชร์ไปบางครั้งบ่ได้แชร์ไปเพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็มาเบิ่งก็มาติดตามเอาเด้อครับ เพราะฉะนั้นก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ